อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะ1เล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวนะครับคาตานะ1060นะครับเนาะพอดีมีลูกเพจส่งข้อความเข้ามานะครับเขาบอกว่าได้รับดาบแล้วนะครับแต่ผมเอาไปงอนะครับแล้วก็เกิดดาบหัก นะครับดาบหักแล้วก็ทำให้มือได้รับความบาดเจ็บนะครับมีเลือดออกเต็มเลยนะครับเนาะ <laughs> เขายังพิมพ์ส่งข้อความมาผมได้นะครับแล้วก็ไม่ไปโรงพยาบาลนะครับ <laughs> โอเคครับคือผมจะบอกว่าเหล็ก 1060 นะครับมันไม่สามารถงอเหมือนเหล็กสปริงได้นะครับสงสัยเขาจะดูคลิปที่ผมงอเหล็กสปริงให้ดูนะครับโอเคครับคุณสมบัติของเหล็ก 1060 นะครับมันก็จะมีความยืดหยุ่นในตัวนะครับมีความยืดหยุ่นในตัวแล้วก็มีความแข็งในตัวนะครับเนาะ คือคาร์บอน มันเยอะนะครับ มันจะงอเหมือนเหล็กสปริงไม่ได้นะครับแต่ก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับโอเคครับใบดาบเล่มนี้จะเป็นเหล็ก 1060 นะครับฮาร์มอนเทียม 1 ร่องเลือดนะครับชุด fitting จะเป็นเหล็กนะครับซึบะเป็นเหล็กนะครับฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับเนาะ ก็ด้ามจับนะครับด้ามจับจะเป็นหนังกระเบนเทียมหนังกระเบนแท้นะครับหนังกระเบนแท้สีดำ2หมุดไม้ไผ่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองงอให้ดูนะครับว่าขีดจำกัดการงอของเหล็ก 1060 นะครับมันงอได้นิดหน่อยนะครับยืดหยุ่นได้คืนรูปได้นิดหน่อยนะครับไม่สามารถงอเยอะเหมือนสปริงได้ถ้างอเยอะเหมือนสปริงใบดาบจะหักได้นะครับโอเคครับมาดูกันเลย นะครับเราจะทำการงอเหมือนเหล็กสปริงนะครับแต่ไม่งอเยอะเหมือนสปริงนะ <laughs> เดี๋ยวใบดาบมันจะหักนะครับโอเค คือมันยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ เนี่ยครับ มันงอได้นะครับมันมีความยืดหยุ่นอยู่นะครับ แต่ไม่เท่ากับสปริงแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นเหล็ก 1060 นะครับไม่ใช่เหล็กสปริงนะครับ ดูนะครับ ยังตรงเหมือนเดิมนะครับคือมันมีความยืดหยุ่นพอสมควรเนาะ อีกทีหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งเนาะ แบบหนึ่งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ มันยืดหยุ่นได้นะครับ เนาะโอเค ครับ พอสมควรเลยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะงอเหมือนสปริงได้นะครับงอ 45 องศาแบบนั้นผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันจะเกิดอันตรายได้นะครับเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมจะทำการเอาไปตัดไม้ให้ดูนะครับ ก็มีลูกเพจอีกท่านหนึ่งนะครับได้ดาบชุดนี้ไปเหมือนกันแหละครับเขาบอกว่าเขาเอาไปตัดไม้นะครับซึ่งไม้ที่เขาตัดนั้นจะเป็นไม้ประดู่ไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็ท่อนใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ ท่อนเท่าขาผมเนี่ยครับ <laughs> เขาไปตัดนะครับแล้วก็ เกิดใบดาบหัก นะครับเขาบอกพี่ผมตัดไม้แล้วใบดาบผมหักเลยนะครับโอ้โหตัดไม้ขนาดนั้น <laughs> ผมก็ไม่แนะนำให้ไปตัดนะครับเพราะว่าเหล็ก1060มันไม่แข็งขนาดนั้นเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมไปทำการตัดไม้ให้ดูว่าเหล็ก1060ประมาณเนี้ยมันตัดไม้ได้แน่นอนนะครับโอเคครับตามมาดูกันเลย โอเคครับต่อไปนะครับผมจะทำการตัดไม้ไผ่ให้ดูนะครับซึ่งเป็นไม้ไผ่เล่มนี้นะครับเนาะ ใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ โอเคครับด้วย เหล็ก1060นะครับโอเคครับมาดูกันเลยนะครับ ตัดให้ดูเลยนะครับสดๆเลยเนาะ เห็นไหมครับ มันไม่หักนะครับเหล็ก1060นะครับตัดไม้ไผ่ไม่หักนะครับ เห็นไหมครับ เหล็ก1060นะครับมันไม่หักเนาะมันมีความยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะครับเห็นไหมครับ มันก็ตัดไม้ได้จริงนะครับแต่ไม่ควรเอาไปตัดไม้แบบแกนไม้นะครับไม้เนื้อแข็งแบบนั้นมันตัดไม่ได้นะครับ เนาะ โอเควันนี้ผมก็ <laughs> ทางนี้ก่อน โอเคครับวันนี้เนาะผมก็จะทำการรีวิวประมาณนี้นะครับ ก็จะมาบอกว่าเหล็ก1060นะครับ มันก็มีความยืดหยุ่นเฉพาะในตัวของมันอยู่แล้วนะครับแต่มันจะไม่ยืดหยุ่นเท่าสปริงนะครับเนาะเพราะว่ามัน มีการอบ ชุบแข็งมาหมดแล้วนะครับแล้วก็มีปริมาณคาร์บอนในเนื้อเหล็กที่สูงอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราไปงอมันจริงๆนะครับมันก็จะเกิดอาการหักนะครับเพราะยิ่งแข็งก็ยิ่งมีความเปราะนะครับ โอเคครับ เหล็ก1060สามารถยืดหยุ่นได้นะครับแต่ไม่เท่าสปริงแล้วก็มีความแข็งในตัว แล้วก็ไม่สมควรที่จะเอาไปตัดไม้แข็งๆนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม วันนี้ Samurai Thailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ